มาแล้วสั่งกุ้งร้านลาวทะเล2 กิโลนะคะ เป็นกุ้งแชบ๊วย นี่อะไรน้ำจิ้ม สดสด ตัวใหญ่ด้วยค่ะแชบ๊วย แชบ๊วยกุ้งแชบ๊วยนี่อีก1 กิโล เย็นนี้จะทำกุ้งเผากินกับน้ำจิ้ม แล้วก็ที่เหลือจะเอาแกงส้มนะคะ แกงส้มดอกแค แต่ตัวสวยๆค่ะ แต่ตัวสวยๆตัวสวยๆ ค่ะ เราจะเอาเผากันค่ะวันนี้ ตัวใหญ่ๆสวยๆสดๆ เย็น เดี๋ยวเราจะเอามาเสียบไม้กันนะคะ เสียบไม้แล้วก็ย่างไฟกับน้ำจิ้ม นี่ค่ะ โอ้ย มันเย็น นะคะ เดี๋ยวรอรับชมนะคะ รอรับชมตอน ย่างกุ้ง เราจะไปบุกเมืองย่างกุ้งกันค่ะวันนี้ กุ้งลูก จะลอง ใช้ไม้เสียบ ไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นหัวเป็นหางเป็นนางเป็นกุ้งหรือเปล่า <laughs> เอาเด็กๆมาเสียบอึ๊บ
อีวัน
อันนี้ถุงถ่าน
เดี๋ยวค่อยเปิดนะ ได้
เสร็จแล้วค่อยเอามาย่าง
เสียบแสลง
เสียบยังไงเนี่ยเสียบอย่างนี้เดี๋ยวเสียบให้ดูอย่าให้หัวมันหลุดนะ
โอเค
เสียบอย่างนี้ เอาตัวตรงๆเหยียดเหยียด อย่างนี้
ใส่ถ่านเข้าหน่อย
ใส่ หนึ่งชิ้นคือตัวอย่าง
อ๋อ เคยเห็นเขาทำกัน
ฮะ
ในเรื่อง ใช่ไหมมันเคยเห็นปะ
เสียบช่วยกันเสียบเสียบตั้งแต่หัวมาอย่าให้หัวมันหลุด แล้วก็เหยียด ตัวตรงๆแบบนี้
โอ้ย มันเลือกเลยนะว่าจะเอาตัวไหน
เดี๋ยวจะทาเกลือ
มันหัวจะหลุดแล้ว
ลองทำช่วยกันดู
เราต้องสอนไหม
สวยเลยน้องนนท์สวยเลยเสียบอย่างนี้เลยลูก
ได้ โอ้โห หัวมันพัน เอามานี่ไงเออเดี๋ยวตรงนี้
เสียบเลยแม่ไปดูฐานให้ก่อน
แทงไปตรงนี้ แทงตรงนี้เองจับอย่างนี้เองจับอย่างนี้จับให้มันยังไงก็ได้ให้คุณ เออ เดี๋ยวพลาด โอเคแล้วเองก็เลาะตรงนี้
ระวังโดนมือนะ
เออเขาเสียงเขาว่าไปตรงไหนวะ เอ้ยไปตรงไหนวะ ไป
เอาที่คีบมาให้แม่สิลูก นั่นน่ะช่วยกันเสียบเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอา
โอ้
เกลือโรยให้
ต้องกดตัวนี้นะ
อ่ะโอเค ได้สามตัวละ โอ้ มาจากกุ้ง ลองระวังหัวขาดนะ ขี้เลือด ขี้เลือดป่ะนี่
เลือด
เขาไม่เอาตัวนี้ดีกว่า
ตรงนี้ได้ไหม นอน
ก็
ไปล้างมือหน่อยได้ไหมมันหยดแล้ว
โอ้โห อะไรยังอะไรอ่ะ
มันหยดถึงตรงนี้แล้ว ตรงเท้าเขาด้วย
อ่ะก็ได้ไปล้างก่อนไม่ชอบกินหัว วานชอบไหมหัว
เสียบนะครับ
เขาชอบกินแต่ไข่
จะกินแค่ไหนก็เสียบไปเลย
ไข่อร่อยเหรอ
ไข่กุ้ง
อ๋อไข่กุ้งที่มันอยู่ในอันนั้น
ไหนพี่นนท์เสียบยังไงลูก ใช่ เสียบวาง
วานเอาเลย
เสียบวาง
ไม่เสียบเหรอ
<laughs> จะกินแค่ไหนก็เสียบ
ไอ้วานไม่กล้าถ่าย ไอ้วานไม่กล้าเหรอ
ดูพี่นนท์เสียบ
ไอ้วานลองทำอีกตัวหนึ่งไหม ทำไมวะ
โชว์ด้วยพี่นนท์ไหนพี่นนท์เก่งเห็นไหม ประวานไม่เป็นไรนั่นเห็นไหม
ปาวานบอกว่าปาวานกลัวกล้อง
เห็นไหม
ใช่ไหม เราให้ถ่ายเสร็จเราให้ถ่ายเสร็จก่อนใช่ไหม
อ่าฮะ มาแล้วครับ
แล้วลมมันพัดมาหาเราด้วยนะ
ตะแกรง ฮะ มานั่งทางนี้มานั่งทางนี้เอาลูกอ่ะ
ลมมันพัดมาทางนี้ ไม่เป็นไร
นั่ง
มานั่งทางนี้ดิ
ก็ได้ ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรมันลอยขึ้น
ลอยขึ้นเหรอ เอาเกลือใส่ลูก นี่เกลือ ตักเกลือใส่ เอากุ้งเรียงก่อน
เมื่อกี้หนูจิบไปนิดนึง
กุ้งเลี้ยงนุชกุ้งเลี้ยง
เรียงแล้วโรยเกลือ
มาช่วยกันดิ
ใช่ อย่างนั้นแหละ เรียงงั้นแหละลูก
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่ไหม
กุ้งแม่น้ำบ้านเนี่ย
กุ้งทะเล
โอ้
เห็นว่ากุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำไปจับมาจากหน้าหมู่บ้าน
<laughs>
รู้ไหมว่าในคลองมีปูปลา
ดูแล้ว
มา
เออเอาเกลือโรยเลยลูก
ช่วยเวลา วานรวยไหม
ได้
วานเอาเท่าไหร่
รวยหรือโรย
โรย
รวยวานเอาเท่าไหร่
นี่ค่ะ เยอะเลยเดี๋ยวจะแกะทำแกงส้มด้วย
เอา ประมาณ
ยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวให้เด็กจัดการก่อน
5 อัน
หรือว่าเรากินหมดนี่
กินหมดเลยก็ได้
ด้วยกันโอเค
กินหมดก็กินเลยลูก เดี๋ยวรอฐานให้มันแดงๆโชยุ
เอาโชยุมาด้วยไหม ว่าเราโชยุไหม
เดี๋ยวก่อนทีหลัง
เดี๋ยวค่อยก็ได้
ทีหลังนะพี่
เองดูทานดิ
พี่นนท์ช่วย
มัวแต่ดู
ใช่
ฮะฟันมาทำดิ
มันลงแต่หัว
<laughs>
เนี่ยดูแหละ
เข็มปิดแน่
เนี่ยลงไปละ
กินเองนะ อย่าเค็มนะ
นี่
เอาคลุกสิลูก อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ
ไอ้วานรวยเกลือเลย รวยเกลือ ไอ้วานเหมือนฟรีไฟ
แม่ทำให้เนาะ โรย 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 เอาเกลือมาโรย <laughs> พี่นนท์
จริง
เขาโรยจนเข้าไปลงน้ำเม็ดนึง
น้ำเขาเหรอ
น้ำเขาเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อร่อยดี
ฮะเกลืออร่อย
ผมชอบกินเค็ม
<laughs>
โน้นเล่นพี่เลน
อ่ะมาละเลงเลยมา
เค็ม
อร่อย
อ่ะ มาเลยเด็ก
มันน้ำเกลือ
ๆอ่ะ
ก็น่ะ
หวานย่างเลย
ใส่เกลือเข้าไปก็เป็นน้ำเกลือ มาขอวางด้วย
มาวานเออ วางแล้ว
รู้สึกว่าทำไมมันลดลงอ่ะ มันรู้สึกว่ามันลดลงไหม
มันเล็ก
อะไรมันเล็ก
รู้สึกว่ากุ้งมันลดลง
ใช่
ลดลงหมายถึงยังไงกุ้ง
วานเอาวางไว้ก่อนก็ได้มัน
กินให้หมดก่อนเดี๋ยวเสียบไม้เยอะแยะเลยอ่ะถ้ามันย่างเสร็จแล้วใส่ในนี้
เดี๋ยวเราพลิกด้วยได้ไอ้วานพลิกด้วยนะไม่ใช่สุกด้านเดียว
อ่ะ เดี๋ยวค่อยพลิกลูกรอให้มันเหลือง
ปาโตปีตาปาตี
ปีปะเดปะตาตาตี
เนี่ยเห็นไหมเหลืองแล้วเนี่ย
แป๊บเดียว
ไวจัง
ใช่แป๊บเดียว
ถ้าเราเสียบไม้อะแป๊บเดียว
ใช่มันจับง่ายด้วย
เพราะว่าไม้มันนำความร้อนแล้วมันก็ทำให้ข้างในสุกไวด้วย
พ่อทำอะไรอยู่เนี่ย
ถูกไหม เล่น
เล่น
ไม่เรียกมา
เกม
เกม
ดู ลูกย่างกุ้ง
ปาตูปาตีปาตู โอ้โหน่าเกลียด
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ
อร่อย
เดี๋ยว
อร่อย
พี่จะเป็นโรคไต
พริกนะหมันพริกกุ้งนะ เราจะไปเที่ยวเมืองย่างกุ้งกันนะคะวันนี้
กินได้เหรอ
ย่างกุ้งประเทศอะไรใครรู้บ้าง
ประเทศไทยแหละ
เนี่ยประเทศไทยประเทศอะไร
เฮ้ยวาเหลืองแล้วอ่ะ
พม่า เป็นเมืองหลวงของพม่านะเมืองย่างกุ้งเนี่ยรู้ไหม
เฮ้ยถ้าเอาแป้งมารวยอ่ะ กุ้งชุบแป้งทอด
อร่อยดี เกลือ
เวลากินอะไรอย่างแซ่บอีกอะ
ขี้
เหมาะ
พ่อเอาขี้ออกให้หน่อย
หันตูดมาสิ
ขี้ สีดำๆไม่เนี่ย
พอไหม
ตรงหัวมัน
นอนใกล้ไฟลูก
ตรงหัวมันนะพ่อออกให้หน่อย หรือว่ามันมีขี้ทั้งหลังเลย
เออ
เองด้วย
เลยไม่ได้แกงส้มเลย
อ้าวขี้
ไม่มี
แล้วสีดำๆคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นไส้มัน
อร่อยเหรอ
อร่อยเขายังกินหมดเลยเนี่ย
โอเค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 
อร่อยจะตาย
เดี๋ยว
บรรยากาศยามเย็นหลังบ้านค่ะ
กินได้โอเค
อ่ะ
จากคานการสีดำกลายเป็นขาวหมดแล้ว
ใช่
เอาต่อไปใครจะเอา
ผม
วาน
ยังเคี้ยวไม่หมดเลย
เขาคนเขาเร็วหรือข้องโต โอ้แกะยังไงเนี่ยเห็นเปลือกเลย
ทำไมเขาซิวยากจังเลยวะ
มันไปตัด
อะ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ร้อน
อร่อย
ไม่ต้องใส่ถ้วยไม่ได้ใส่นี่แหละ
ครับ อะไรกินเลยลูก
อร่อย
ทำไมไม่แกะเองอ่ะให้ลุงแกะทำไมอ่ะ
มันร้อน
นี่นะคะ
น้ำลายอยู่นู่นใช่ไหม ไปเติมได้นะสำหรับ
อร่อยอร่อย อุ้ยฐานกำลัง ปลื้มเลยอ่ะ เดี๋ยวปิ้งให้อีก น้องนนท์ไม่เล่นนะ
ปิ้งไม้
เอารีบกิน เอา เห็นวานนั่งไหม
เฮ้ ปิ้งไม้
เราไปนั่งทับขาตัวเองอีก
ไม้ได้ไหม
จริงๆเขาไม่ให้เอาไม้ทิ้งนะอย่างนี้นะแล้วก็จิ้มนี่ จิ้ม
ขวดถัง เขาขวดนะ
เอาไม้เสียบลงไปลูกไม้เสียบไป
อร่อย
ไม้เสียบลงไปกับน้ำจิ้มแซ่บๆจากร้านลาวทะเล ลาวทะเลซีฟู้ด
อืม อร่อย
น้ำจิ้มนี่เหมือนเรากินที่พัทยา ร้านปูเป็นอ่ะ
เอาวางไปเลย
ไม่ได้หวาน
น่าจะร้อนน่าจะร้อนกว่าเดิม
อร่อย
ปิ้งไหม อ่ะเสียบ
มันเสียบเลย
มีน้ำล้างมือ
หวานไหมอ่ะ
มีผ้าเช็ดมือให้
เอาวางไว้ทางนี้น้ำอ่ะ
เอานี่ไง
นั่นแหละลูกอ่ะเสียบผ้าอยู่นี่ครับ
ไว้ไม่เสียบใช่ไหม
นนกินก่อนเนี่ย
ไม่เสียบมากินนะ
วานกินเลย
กินเลย
จะเอาให้เขาฟังเสียงทำไม
อย่าให้เล่าว่าเดี๋ยวเขาเจ็บ ตัวนี้
เขาเคยกินปลากุ้ง
เกลืออยู่ไหนนะลูก
อร่อยนะ
เกลือหาย
กระปุกเกลืออยู่ไหนครับ
อ๋อเหลือเก็บแล้วครับ
เอาเก็บทำไมอ่ะ
นูนใส่ผงชูรสไปด้วย
เอานี่ไง
ไม่
เงินบัว
ไม่ใส่เลย
เงินบัว
เอากินสิวาน ทำไมอ่ะ กินเลย
นนท์บอกว่าเขาต้องย่างเอาตูดข้าวเหรอ
ใช่ มันแกะหัวง่าย
เหรอ
ใช่ไหมวาน
น่าจะใช่
ลงคำ
<laughs> ลูกบอกว่าให้เอาหัวขึ้นอย่างนี้
ใช่ไหมวานมันช่างอม อย่านะอย่าตกนะ
มานี่แม่เสียบให้ก็แล้วกัน
โอเค เราสลายตัวจริงอย่างเดียว
เอาตัวใหญ่ๆนี่เสียบ
นี่ไงไม้เก่า
อร่อย
กินเลยลูก
บุฟเฟ่
ใช่
บุฟเฟ่กุ้ง
มีอีกนะหนึ่งถังอ่ะ
ไอ้บอกว่าทำไมมันเยอะจัง
ใช่ไหม ที่ไหนนะ
เหมือนทะเลอยู่หลังบ้านนนท์จับมาโคตรเยอะเลย
ฮะ
เนี่ยเราเดี๋ยวไปหาว่าตรงไหนก็ไม่รู้
อันนี้ตัวเล็กอ่ะ
เว้ยขอกิน
ซุปเปอร์หมอ
ขอ
ยังไม่สุกเลยยังไม่สุก
อ้าว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถูกกัน
โอ้บัตันใจอ่ะเช็ดมือ น้ำล้างมือ
วางไว้ตรงนี้ไหม
มันจะปั้มเวลานน
อ๋อ
ปิ้งย่างไม่ทันเลยล่ะใช่ไหมอร่อยนะติดใจใช่ไหม
มีอีก เอาอีก
เอ้ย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 
พรุ่งนี้แล้วกันเมนูแกงส้มวันนี้ไม่ทันละ น้องนนท์ห้ามเล่นไฟลูก
ไปตีด้วยตะกี้
<laughs> อร่อยอร่อย
อ่า
ต่อให้ไม้สลาย
พ่อแกะให้แล้ว
เอาดิ
หมกนี่เรื่องไฟอย่าบ้านก็ใหม่อะ
อ่ะโอเค
ตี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 
ไฟยังติดอยู่ ทำไมไม่เอาใส่มดวะ
น้ำจิ้มแม่อยู่ไหน
เฮ้ยนนนนนนเดี๋ยวไหม้มา
จิ้ม
เดี๋ยวไม่ทั้งโง่ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวไหม้ทั้งมือ
จุ่มไว้ โชยุมันเค็มเกินไปหรือเปล่าลูก
หวาน
หวาน
เอาเหรอ
แม่ลองกินดูหวาน
แม่ไม่ชอบ
หวาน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 
ขนาดมือกินยังหวานเลย
โชยุกินอะไรกับกินอะไรกินกับอะไรก็อร่อย
เฮ้ยเฮ้ย นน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 
เดี๋ยว
ไฟไหม้
อร่อย
ว่าอะไรถูก
หวานกุ้งสด
อ่ะ
กุ้งของแท้100%
ใช่
จิ้มแล้ว
ชิมแล้ว
โอเค ร้อนกระป๋อ ร้อนเหรอลูก
เอาวาน
อร่อย
คนละตัว
เอาเลยลูก
โอ้
ไปอีก
ยอ่ะ
จิ้มเข้าไป
จิ้มจิ้มจิ้ม
ร้อน
อร่อยอร่อยนะคะเด็กๆกินแซ่บ น้องนนท์บอกว่าจะได้ก็ลูก เสียงคางคก เอาละค่ะลาคลิปนี้ด้วยแซ่บอีหลี อร่อย พี่นนท์ หมดคำ ดูค่ะ
ดมปากไปล้างมือปั๊บ
<laughs> กองพนนเลยเด็กกินกัน <laughs> เอาเลยพ่อ
แม่ไม่กินพ่อไม่กินเด็กตัดเลือก
<laughs> เด็กซัดเรียบ
ว่าไปล้างมือไหม โอเค เทน้ำไปหน่อย
อือหื
มาเดี๋ยว
อ อร่อย
มา
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บโอเค
ในน้ำนี่ไง
แล้วเจอกันใหม่นะคะ